ไปกันที่ชลบุรีมีเรื่องราวสะเทือนใจค่ะหนูน้อยเนี่ยอายุ 10 ขวบน้องเป็นผู้หญิงนะคะปรากฏว่าไปถูกชาย 3 คนกวักมือเรียกเหมือนแบบกวักมือให้มาเอาขนมแต่สุดท้ายแล้วน้องถูกทำอนาจารตอนแรกน้องไม่บอกความจริงกับแม่นะสุดท้ายพอแม่รู้ความจริงโอ้โหคุณผู้ชม
โอ้
แล้วเขาก็ไม่ให้ดูเราก็เลยไปถามเขาว่า
แม่บอกใจจะขาดเลยแม่ที่อายุ 35 ปีมาร้องกับผู้สื่อข่าวที่จังหวัดชลบุรีบอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ชั้นป.4 อายุ 10 ขวบถูกชาย 3 คนล่อลวงไปอนาจารเหตุการณ์เกิดขึ้น 4 โมงเย็น 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริเวณป่าละเมาะริมคลองข้างโรงเรียนตอนแรกแม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องเลยแต่ลูกสาวเนี่ยบ่นบอกเจ็บท้องน้อยเจ็บก้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยถอดกางเกงดูพบว่าลูกมีแผลฉีกขาดแต่ลูกก็เล่าบอกว่าไปเล่นกับเพื่อนแล้วล้มไปโดนกิ่งไม้
เราก็ขอ
จริงๆแม่ดูจากแผลนะตอนนั้นแม่ก็ไม่เชื่อหรอกก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลไปให้คุณหมอดูคุณหมอชวนลูกคุยก็อาจจะใช้จิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเด็กสุดท้ายเด็กยอมบอกความจริงค่ะว่าตอนนั้นน่ะเล่นอยู่ในโรงเรียนมีผู้ชาย3คนกวักมือเรียกให้น้องไปหาบอกว่าเพื่อจะเอาขนม
โอ้
แต่กลับพาน้องไปอนาจารอย่างทารุณขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะเรื่องราวค่อนข้างที่จะสะเทือนใจจนลูกสาวเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสน้องถึงขั้นต้องผ่าตัดด่วนนะคะเลยแม่บอกว่าขอได้ไหมตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะแม่ตอนนี้ปวดใจมากไม่คิดไม่ฝันเลยลูกอายุเพียงแค่10 ขวบวัยกำลังสดใสต้องมาเจอเหตุการณ์ที่กลายเป็นตราบาปในชีวิตแบบนี้ค่ะ
โอ้ภัยสังคมนะคะ ต้องฝากคุณตำรวจนะ ต้องลากตัวมาให้ได้นะ ก่อเหตุแบบนี้นะ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครอง เราก็ต้องบอกลูกบอกหลานด้วยนะ คือบางทีเนี่ย เราคิดว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ